กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการและพึ่งตนเองได้ และภารกิจการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความยากจนทั่วประเทศ ซึ่งอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญคือการขับเคลื่อนผ่านการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชน โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆ โดยในปัจจุบันภายใต้โลกยุคดิจิทัล ทำให้เกิดการพัฒนาช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก ส่งผลให้เกิดการรับส่งข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ทักษะการใช้เทคโนโลยี การประชาสัมพันธ์และการสื่อสาร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบัน ในการขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้ข้อมูลต่างๆ รวมถึงการถ่ายทอดชุดข้อมูลและองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้เป็นผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง สู่นักสื่อสารสังคม ขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชน เพื่อให้เกิดการบูรณาการภาคีเครือข่าย ในการสร้างภาพลักษณ์ สร้างค่านิยม และสร้างพลังสังคม บทบาทและภารกิจของผู้นำการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง นักสื่อสารสังคมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม สอง นักสื่อสารสังคมกับการขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชน สาม บูรณาการภาคีเครือข่ายในการสร้างภาพลักษณ์ สร้างค่านิยม และสร้างพลังสังคม และ สี่ ถ่ายทอดชุดข้อมูลและองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
ความสำเร็จ ในการแก้ปัญหานะครับ ในการขจัด ความยากจน ของในชุมชนนะครับ เราก็เริ่มจากการที่ เรา มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับสำรวจข้อมูลในชุมชนแต่ละชุมชนว่า จุดไหนมันมีปัญหาเรื่องอะไรที่เราจะต้องเข้าไปดูแล แก้ปัญหานะครับ ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทีมงานนะครับ ที่มาช่วยกันนะครับในการ ค้นหาข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลต่างๆที่จะมาช่วยนะครับ แล้วก็มี ทีมงานนะครับ มีเครือข่ายนะครับ ที่จะมาช่วยในการ สนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะเข้าไปดูแลกับครัวเรือนที่ประสบกับปัญหานะครับทำให้การขจัดปัญหาในเรื่องความยากจนของชุมชน ในชุมชนของเรานะครับ ประสบความสำเร็จครับ
ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินการขจัดความยากจน ในการลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องมือในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน รวมถึงการปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้พิการ ผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ผลสำเร็จคือการ เห็นความเป็นอยู่ของครัวเรือนมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ มีรายได้เพียงพอในการดำรงชีพ และมีความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไป
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จในครัวเรือนนะครับ มาเริ่มจาก การให้ความร่วมมือของคนในชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ความพร้อมของผู้นำในชุมชนนะครับ ที่จะผลักดัน ขจัดความยากจนให้เกิดความสำเร็จ และคนในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แรงบันดาลใจที่มาเป็นนักสื่อสารสังคมของชุมชนนะคะ ก็อยากจะสื่อสารข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับชุมชนให้กับพี่น้องเพื่อนในชุมชนได้รับทราบและรวมทั้งหน่วยงานและองค์กรต่างๆด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาร่วมกันส่งเสริมประสบการณ์และแล้วก็ช่วยกันพัฒนาชุมชนให้มีความก้าวหน้าต่อไปค่ะ